สามแสนงานวิจัยชี้ชัดต้นเหตุของโรคเสื่อม สวัสดีครับ ผมดรซันนี่ สุขภาพดีมีความสุข การมีสุขภาพที่ดีไม่ได้อยู่ที่การได้รับการรักษาที่ดี แต่สุขภาพที่ดีอยู่ที่การรู้จักต้นเหตุของความเสื่อม และรู้จักวิธีหาทางป้องกันความเสื่อมก่อนที่จะเกิดเป็นโรค งานวิจัยมากกว่า สามแสน งานวิจัยใน PubMed หรือห้องสมุดทางการแพทย์ ยืนยันว่า Oxidative Stress เป็นต้นเหตุของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี มากกว่า สองร้อย โรค ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคทางสมอง หรือโรคเกี่ยวกับดวงตาและการมองเห็น การลด Oxidative Stress จึงได้รับการยอมรับว่าเป็นปัจจัยสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี โปรแทนดิมได้รับการยืนยันจากงานวิจัยว่า สามารถลด Oxidative Stress ได้เฉลี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วัน มาดูแลสุขภาพด้วยการทานโปรแทนดิมด้วยกันนะครับ